จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อพี่นักศึกษาจะมาขอพรกับน้องอุ๋งอิ๋งในเรื่องนี้ ครับ สวัสดีนะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวของอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผม ซึ่งมื้อนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นควันหลงเนาะครับผมเนาะ หน้าเวทีงานเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากเต้ยลาเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮาก็อยู่รอส่งพ่อๆแม่ FC เหมือนเดิม อยู่รอถ่ายรูป รอแจกลายเซ็น รอส่งพ่อๆแม่ๆ FC พี่ๆ FC กลับบ้านเนาะครับผมเนาะ เป็นภาพปกติที่เฮาเห็นอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าพี่น้อง เมื่อคืนนี้มีพี่นักศึกษาคนหนึ่งจะมาขอสิ่งนี้กับอีหล่าน้อยเฮา จะมาขอสิ่งนี้กับน้องอุ๋งอิ๋ง เหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้น นักศึกษาท่านนี้มาขออิหยังกับอีหล่าน้อย อยากให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้นำกัน ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ
ฮะ มื้ออื่นสอบอนาโตมี มื้ออื่นสอบอนาโตมี แต่ว่าเจ้ามาเบิ่งหมอลำ เจ้าสิเอาอนาโตมีอุ๋งอิ๋งไปสอบติ แม่น อ้าว นี่ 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 ให้คุณครูเพิ่นติวให้ ติว ติว ไม่สอบที่ไหนนะ อันนี้เขาบอกเป็น ลงมา
คุณน่ะ อวยพร
ขอให้เจ๊ตื่นทันสอบบ้าง เป็นหมอจ้ะ หมอลำซิ่งค่ะ หมอลำ มาติวอยู่ที่หน้าร้านหมอลำนะคะ สอบหมอที่ไหนมาหาหมอลำ บ่แน่เด้ บ่แน่เด้ เส้นเลือด AO อุ๋งอิ๋ง มันเป็น เอออต้าเด้ เออ AO อุ๋งอิ๋ง เกียวจ้ะ ใส่ไปเลยเกียร์ออโต้ อุ๋งอิ๋งบอก
ครับ พี่น้องได้เบิ่งแล้วมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ ก็เป็นเรื่องราวตาฮักตาฮักกันแล้วกันพี่น้อง หน้าเวที เหตุการณ์หน้าเวที ก็ตามในคลิปเนาะครับผมเนาะ ก็มีพี่นักศึกษา เพิ่นจะไปสอบหมอเนาะครับผมเนาะ เพิ่นก็เลยอยากมาขอพรกับอีหล่าน้อย อยากให้อีหล่าน้อยให้พรให้เพิ่นแหน่ว่าซั่นเด้ อีหล่าน้อยเฮากะถึงกับงงนะครับผม ในเรื่องที่ท่านนักศึกษาท่านนี้จะไปสอบนะครับผมเนาะ นั่นคือหมอเรื่องอนาโตมี เรื่องอิหยังเกี่ยวกับการแพทย์ ซึ่งมันเป็นคำศัพท์เนาะครับผมเนาะ เป็นศัพท์เกี่ยวกับการแพทย์ เป็นศัพท์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การแพทย์เนาะครับผมเนาะ ซึ่งอีหล่าน้อยเฮาบ่ฮู้จัก มันก็เลยเกิดภาพตาฮักตาฮักพี่น้อง เกิดเรื่องราวน่ารักน่ารักของอีหล่าน้อยเฮา ของหมอนอิง ของพี่นักศึกษา และพ่อๆ แม่ FC หน้าเวที ณ ขณะนั้นเนาะครับผมเนาะ ก็สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะให้กับพ่อๆ แม่ๆ FC ได้พอสมควร ไปสอบหมอจั่งใดมาเบิ่งหมอลำ อีหล่าน้อยเฮาว่า ครูหมอนอิงก็ได้แซวตาฮักตาฮักไปเนาะครับผมเนาะ ว่าอีหล่าอวยพรให้พี่เพิ่นมื้ออื่นตื่นให้ทันสอบเนาะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องราวตาฮักพี่น้อง สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ สร้างความสุขให้กับแฟนคลับ FC พ่อๆ แม่ FC ทั้งหน้าเวทีในขณะนั้น และคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้นะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่านั่งยิ้มตามพี่น้อง ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วยิ้มตามถึงความตาฮักของอีหล่าน้อยเฮา และความเป็น FC ของพี่นักศึกษาที่อยากมาขอพรเนาะครับผมเนาะ ก่อนที่จะไปสอบแพทย์ สอบหมอ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับผมเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับผมเนาะ หลายคนเพิ่นมีความเชื่อ หลายคนเพิ่นอยากเอาความเชื่อนั้นเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว เป็นขวัญกำลังใจ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานขอย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ หลายคนเพิ่นมีความเชื่อแบบนี้ หลายคนเพิ่นมีความเชื่อแบบนั้น ส่วนคุณจะมีความเชื่อแบบไหน นั่นเป็นส่วนของคุณนะครับผมเนาะ อย่ามาลบหลู่ อย่ามาดูถูกความเชื่อของคนอื่น คือจั่งบ่าวอีสานเฮ็ดคลิปที่แล้วไปแล้วพี่น้อง คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเนาะ มีผู้ใดได้เบิ่งแหน่ เหตุเกิดจากคาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เพียงนะครับผม ก็มีหลายคนที่สมหวังดังปรารถนา ซึ่งอันนี้มันก็หาข้อพิสูจน์บ่ได้อีหลีเด้พี่น้อง บางคนเนาะครับผมเนาะ สอบครู ในคลิปที่บ่าวอีสานเฮ็ดคลิปล่าสุด คลิปก่อนหน้านี้ บางคนสอบครูมาเป็น 10 รอบ สอบบ่ติดพี่น้อง แต่พอใช้คาถาหรืออธิษฐานจิตเนาะครับผมเนาะ ถึงอีหล่าน้อยเฮา นึกถึงอีหล่าน้อยเฮา ปรากฏว่าเกิดสอบติดก็มีเนาะครับผมเนาะ ตามคลิปที่พี่น้องได้เห็น และอีกหลายๆ เรื่องนะครับผมเนาะ เรื่องขายที่ ขายบ้าน หรือเรื่องเสี่ยงโชคก็แล้วกัน หลายคนอาจจะโชคจะหมาน หลายคนอาจจะขายได้หรือขายไม่ได้เนาะครับผมเนาะ อันนี้มันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคนที่เฮ็ดแล้วสำเร็จเห็นผลเนาะครับผมเนาะ เพิ่นก็มีความเชื่อของเพิ่น เฮาก็จะเห็นแบบคนนู้นทำสิ่งนี้สำเร็จ คนนู้นทำสิ่งนั้นสำเร็จเนาะครับผมเนาะ แล้วก็มีมาลัยมาให้น้องอยู่เป็นประจำ ตามคลิปต่างๆ ที่มีการเผยแพร่ออกมา ล่าสุดเมื่อคืนนี้เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็ได้เฮ็ดคลิปลงไปแล้ว นั่นก็คือย่าจ๋าพี่น้อง ย่าจ๋าจากเยอรมัน เพิ่นก็ได้ขอจากอีหล่าน้อยเฮา ขอจากคาถาอีหล่าน้อยเฮาคือกันเนาะครับผมเนาะ จนเพิ่นสำเร็จดังปรารถนา สำเร็จดังความตั้งใจ เพิ่นก็เลยซื้อพี่น้อง เมื่อคืนนี้ซื้อทอง 1 บาท เป็นสร้อยข้อมือเนาะครับผมเนาะ หนัก 1 บาท มอบให้อีหล่าน้อยเฮา นี่ล่ะพี่น้อง หลายๆ เรื่องวิทยาศาสตร์อาจจะพิสูจน์บ่ได้เนาะครับผมเนาะ แต่มันเกิดขึ้นจริงในหลายๆ เคส เกิดขึ้นอีหลีในหลายๆ เคส บ่าวอีสานจะบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมเนาะ ความเชื่อของไผความเชื่อมันพี่น้อง อย่าไปเหยียบย่ำ อย่าไปทำลายความเชื่อของผู้อื่นนะครับผมเนาะ อย่าไปดูถูกความเชื่อของคนอื่น เพราะผมเชื่อว่าคุณก็มีความเชื่อของคุณเหมือนกัน คุณก็ไม่อยากให้คนอื่นไปดูถูกหรือไปเหยียบย่ำความเชื่อของคุณ อันนี้บ่าวอีสานเชื่อแบบนั้น ความเชื่อไผความเชื่อมันเนาะครับผมเนาะ ครับ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง พี่น้องมีความเชื่อในเรื่องนี้ไหม หรือเคยใช้คาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพียงแล้วเห็นผลบ่ หรือสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่ตั้งใจไหม สามารถคอมเมนต์มาบอกเล่ากันได้นะครับผมเนาะ ความเชื่อเป็นสิ่งที่ไม่ผิดพี่น้อง ถ้าความเชื่อนั้นบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน บ่ได้เฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อน บ่ได้เฮ็ดให้คนรอบข้างเดือดร้อน และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ความเชื่อนั้นก็สามารถเชื่อได้ แต่อย่างมงาย ครับ บ่าวอีสานจะฝากอยู่เสมอนะครับผมเนาะ คอมเมนต์ใดกล่าวถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับผมเนาะ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณอยากให้คนอื่นให้เกียรติคุณ คุณก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน อันนี้บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม